สวัสดีครับผมพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ครับตามคำสัญญาครับวันนี้ไลฟ์สดผมจะพาเยี่ยมบ้านหลังใหญ่ของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ครับอันนี้ดูก่อนครับดูครับบ้านคุณสัมฤทธิ์บ่เป็นบ้านเจเพนประภาได้นี่ แต่บ้านเจเพนก็น่าจะมีอยู่มั้งหรือยังไง <laughs> หรือจะได้เยี่ยมบ้านเจเพนอีกคือบ้านหลังเนี้ยเออเดี๋ยวจะพาไปดูว่าจะเป็นบ้านยังไงแต่มีหลายๆท่านมาเห็นแล้วโอ้ยบ่กล้าเข้าดอกบ้านพ่อใหญ่สัมฤทธิ์นี่มันคือเหมือนสำนักงานอบต เอาเป็นว่าบ้านหลังเนี้ย บรรยากาศมันดีตรงที่ว่าข้างหน้าติดคลองข้างหลังติดป่าติดเขาใช่ไหมแต่บ้านหลังนี้ติดธนาคารนะครับ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นไม่มีคำว่าติดธนาคารเพราะพ่อใหญ่สัมฤทธิ์สร้างอะไรก็ต้องสร้างสดทุกอย่างซื้อรถก็ต้องสดทุกอย่างฟันธงครับเชิญครับพูดแล้ว <laughs> เชิญแฟนคลับแฟนข่าวคนวิการหรือเปล่าครับเนี่ย ผมขออนุญาตหน่อยนะครับ ให้เยี่ยมชมหน่อยนะครับเอออันนี้คุณคุณวิการเป็นรปภดีเด่นที่ดูแลบ้านพ่อใหญ่สัมฤทธิ์มาห้าปีแล้วครับเนี่ยรปภส่วนใหญ่จะอยู่ภาค กลางวันส่วนภาคกลางคืนอีกคนหนึ่งเนาะ โอเคครับผมขออนุญาตนะครับน่า <laughs> อันนี้เขาเรียกแผ่บารมีนี่เคยเห็นบ่แผ่บารมีนี่ นี่มันจะไปอย่างเงี้ยเออนี่เขาเรียกแผ่บารมี อันนั้นหลังนั้นต้นลิ้นจี่นะแล้วต้นลิ้นจี่ ก็ปลูกกับมือ เพิ่งจะได้กินหมากกินผลแล้วล่ะแต่ยังไม่ใช่ฤดูกาลมัน อันนี้ไปซื้อเขามายกเป็นหลังเป็นหลังเป็นหลังซื้อมาใหม่ๆก็จะนั่งอยู่สักสองสามวันนี่แหละ <laughs> สองสามวันแล้วก็ไม่ได้นั่งอีกมันก็จะเป็นทรงเดียวกันสไตล์เดียวกันอันนี้ไม่รู้ไหมต้นใหญ่ๆนี่อันนี้มันอยู่กับที่แล้วนี่มันมันมีตั้งแต่ผมมาซื้อเจ็ดปีที่แล้วแล้วอันนี้รู้จักไหมนี่นี่เขาเรียกว่าส้มโอนามวงนี่เอามาจากบ้านแท่นนะนี่พอดีเจ้าของสวนส้มโอนามวงน่ะเอาต้นมาให้ได้กินแล้วนี่นี่มันออกออกดอกแล้วนี่เอาแพนตาโกฉีดแล้วรอบต่อไปนี่เอ้ยสนุกแล้วครับนี่ หน่วยบักไงน่าจะเป็นส้มโอทองดี เออหวานอร่อยเปรี้ยวๆออกหวานอร่อย อ้าวต่อ อันนี้ รู้ไหมคืออะไรต้องเกี่ยวกับพญานาคแน่นอนเลยพญานาคราชไหมนี่หรือว่าพี่น้องเห็นว่าบ้านท่านเอื้อนหยังกะ พี่น้องกะซอยกันตัวเบิ่งน้ำกัน แอนแอนอันนี้คือบ่อปลาคาร์ฟนี่เอาเออบ่อปลาคาร์ฟนี่คิดอะไรไม่ออกคิดงานไม่ออกพ่อก็จะมานั่งอย่างนี้แหละนั่ง สบาย เพลิดเพลินอารมณ์ อันนี้กาแฟก็จิบกาแฟไปมีชาก็จิบชาไปมีไวน์ก็จิบไวน์ มีเบียร์ก็จิบเบียร์ มีเหล้าก็ เทลงไป <laughs> ที่ว่าจิบบ่ได้เด้เหล้าจิบไวน์ไปแก้วหนึ่งมันก็ต้องคิดถึงเพื่อนใช่ไหมยุใส่เอายุใส่เอาพูดเลย <laughs> เอาถมเอาถม เอาน้อยเอาน้อยยืดใส่ เอาไปมาก็เป็นวงใหญ่ขึ้นโอ้ก็มานั่งกันนี่แหละชมวิวทิวทัศน์ จุดนี้เป็นจุดที่พ่อชอบที่สุดพ่อเป็นคนชอบต้นไม้สังเกตได้ไหมครับ ที่เดินมานี่มีแต่ต้นไม้ชอบน้ำ เออชอบบรรยากาศ อะดูห้องคาราโอเกะแป๊บหนึ่งเออเอามามามาอันนี้เป็นห้องคาราโอเกะนี่ก็จะนั่งอย่างนี้แหละ ส่วนเพื่อนมาโว้ยคาราโอเกะเห็นไหมเนี่ยนี่ร้องเพลงคู่กันไปเลย เงี้ยบ้านของพี่ทำนา นี่ไหม ลองสิเว้ย <laughs> เพื่อนฝูงมาก็จะมาร้องคาราโอเกะอ่ะต่อต่อทีนี้จะพามาดูสระว่ายน้ำ ทำไมเจ๊เพนจึงหุ่นดี ทำไมพ่อใหญ่สัมฤทธิ์หุ่นไม่ดีเพราะพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ชอบน้ำก็จริงแต่ไม่ชอบลงน้ำแต่ว่าเจ๊เพนได้แกจะว่ายน้ำนี่เวลาเจ๊เพนใส่ชุดว่ายน้ำก็จะลงพรดอย่างนี้แหละเออ โอ้ยนานๆลงครับตั้งแต่ทำมานี่จำได้ไม่เกิน ไม่น่าจะเกินสิบครั้งดอก แอนแอนแอน อันนี้เขาเรียกห้องอะไรครับเนี่ย ส่วนใหญ่พ่อจะชอบ ตัวนี้มากที่สุด เนี่ยเนี่ยพ่อจะทำอย่างเงี้ยก็ดูน้ำตกไป ดูคนว่ายน้ำไป อันแอบซองเจเพื่อน เออใส่ชุดว่ายน้ำเนี่ย อันเขาเอ่ยนี่ก็ถ้ามองเหรอ ไม่ผิดกฎหมายมั้งดูเมียตัวเอง นี่ก็ทำไป ทำไปทำไปให้เหงื่อออกวันหนึ่งก็ได้สักสามสิบนาทีโอ้เมื่อยหรอไหม <laughs> นี่จะชอบตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็อันนี้เราเอาเอาเอากล้ามขาไหมบื้อหนึ่งสอง สามสี่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
โอ้ยเมื่อยสิบห้าสิบหกโอ้ยพ่อแฟนข่าวแฟนข่าวอยากมาฟิตเนสไหมครับถ้าอยากมาบอกนะครับเดี๋ยวจะเปิดห้องไว้ให้ฟิตเนสมากินข้าวน้ำพ่อใหญ่สัมฤทธิ์แล้วก็มาฟิตเนสออกกำลังกาย up and down up and down อย่างว่าไป มาโอ้ยเมื่อยเติบตัวนี้ โอ้เริ่มจากรถสีแดงนี่ก่อนเป็นรถที่พ่อโปรดที่สุดเลยนะนี่ อันนี้ ที่พ่อขับไปฟาร์มทุกวันเพราะมันลุย ขี้ดินขี้โคลนขี้ตมมาแล้วไม่ต้องล้างไม่มีใครว่าไม่มีใครด่า แต่ถ้าเอาคันหรูๆไปอาจจะโดนด่าได้เดี๋ยวไปดูรถพ่อก่อน อาจจะย้อนไปค่อยว่ากันแอนแอนไอ้รถอะไรครับ โอ้เอ็กอะไรครับให้เดา มาดูด้านหลัง เดี๋ยวจะเฉลยครับ โอ้โหผู้ใดคือบ่ให้กุญแจเนาะยัน ยันลักเอาไปว่าเจนี่ไหม แอนแอน
เอ็กห้า เห็นไหมถูก
ถูกไหม
ถูกครับ
อันนี้ เอ็กซ์ สี่ เหรอ
ใช่
เอ็กซ์ สี่ มันไม่มีหรอกมันรับ เอ็กซ์ ห้า เลยมั้งหรือไง
เหรอคะไม่
แล้วก็ไป เอ็กซ์ เจ็ด เออพ่อไปจอง เอ็กซ์ เจ็ด ไว้แต่เขาไม่ขายให้พ่อ เพราะพ่อไม่มีตังค์ <laughs> เขาไม่ขายเพราะเขาผลิตไม่ได้เพราะหมดประเทศไทยมีคนจองอยู่สองคันคันละประมาณเกือบสิบล้านแต่อันนี้ก็คิดว่าน้องๆอะเนาะ ที่รถแม่ยี่ห้ออะไร
มาเซเดสเบน
เออ อี อะไร
อีสามร้อย
ดูข้างหน้ามันไหม จริงๆมันมีรุ่นสปอร์ต แต่ว่าแม่ไม่ชอบแม่บอกว่าถ้าถ้าไม่มีแบบนี้แม่บอกว่ามันบ่แมนเบนซ์เหมือนกัน เพราะว่ามันติดยึด ในตรงนี้เนาะเออมันอย่างเงี้ยแต่สปอร์ตมันก็จะแตกต่างราคา อันนี้ รถประธานโจ นี่ประธานบัณฑิต นี่ประธานโจนั่งเบนซ์คันนี้ก็ ประมาณห้าล้านกว่าเนาะประมาณประมาณนะเออนี่นี่นี่ลืมลืมลืม เออเวลาพ่อไม่ได้ไปฟาร์มวันไหน พ่อก็จะเอาจักรยานคันนี้ ไปปั่นตามคลองชลประทานหน้าบ้านเนี่ยคันนี้คันนี้ เนี่ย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 อันนี้ของน้องเจมส์ ลูกชายคนเล็กมีลูกชายคนโตหนึ่งลูกชายคนเล็กหนึ่งมีลูกสองคนครับแม่นี่แม่มีสองแม่อื่นๆจะฟอไปนับพูดเลย <laughs> อันนี้เป็นรถเก่าของท่านประธานบัณฑิตสมัยที่ท่านประธานบัณฑิตทุกข์ยากอยู่ ไม่มีเงินซื้อรถเบนซ์คันนี้พ่อก็ก็เคยบรรทุกยาซางไปขายต้องใช้คันนี้แหละบรรทุกยาซางได้สิบลังขับไปนี่โอ้งสีแล้วเนี่ยพังเลยนี่ย่ามโบบี้เด้ตอนนี้ยกให้น้องเจมส์อันนี้เป็นบ้านพักคนงาน ที่ผ่านมาทั้งหมดมันก็คือ โกดังเก่าใช่ไหมก็เรียกว่าที่เก็บของของบริษัทบัณฑิตเวิร์เก่า เออนี่แหละ ที่เราเก็บปุ๋ยเก็บหยูกเก็บยานี่คือโกดัง สมัยที่เรายังไม่มีโกดังใหญ่ที่เราไม่ได้ย้ายไปสำนักงานเออข้อไก่นี่มันเจ็ดแปดปีแล้ว ที่ผมทำนี่ผมไม่ได้ไปซื้อวัสดุเศษเหลือจากสร้างบ้านสร้างอะไรอย่างเงี้ยสำนักงานขี้เดียดไก่บ่ ซองเบิ่งบ่นี่เออมาแล้วต้องซองเด้เห็นข้อข้างๆกับซองได้นี่นี่ เอาทีนี้นู่นเห็นไหมบ้านพ่อใหญ่สัมฤทธิ์หลายๆคนพอจะมาบ้านพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ไม่กล้าเข้าบอกว่าเป็นที่ราชการคนส่วนใหญ่มองว่าเป็น อบต. <laughs> เถียงกันหลายไหมเออแม่อยากได้ทรงไทยพ่ออยากได้บ้านยุโรปสไตล์โมเดิร์นลูกอยากได้ทรงนู้นทรงนี้บวกกันไปบวกกันมาเป็นสำนักงานอบต. <laughs> อบต.นั่นซูมไปป้ายนั้นก่อนเดี๋ยวจะพาไปดูทีหลังคุณสัมฤทธิ์คุณสัมฤทธิ์คุณสัมฤทธิ์อันนี้จีจีเพชรเราแตงเองพ่อไม่ค่อยสนใจหรอกอะไรที่มันกินไม่ได้แต่แม่นี่เขาชอบสวยชอบงามเขาก็ ไปหาซื้อนั่นซื้อนี่แม่ประดิษฐ์ประดอยตกแต่ง
ดีค่ะสวัสดี
แต่ก็ติดไปแต่พ่อไม่พูดเยอะละพ่อเหนื่อย
แฟนคลับแฟนข่าว เอฟ ซี พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้พามา
ก็ติดติด
ชมหมกขี้เหล็กค่ะ
เออติดไป
เอาเชิญแม่บ้านนะคะมาแนะนำตัวทุกคนบ้านหลังนี้
เออ
อันนี้พี่นีหัวหน้าแม่บ้าน
เออ
พี่นีก็จะดูแล แม่บ้านอยู่บริษัทด้วย แล้วก็อยู่ฟาร์มด้วย อันนี้เป็นหัวหน้าแม่บ้านดูแลที่นี่ด้วย อันนี้พี่แตน อันนี้พี่แตนก็เป็นแม่บ้านอยู่ที่นี่นะ นี่พี่แสงค่ะ พี่แสงก็เป็นแม่บ้านอยู่นี่ แม่บ้านอยู่นี่ก็จะมีสามคน แล้วก็พ่อบ้านคนหนึ่ง ขออนุญาตไม่ใส่แมสเนาะ
ไม่เป็นไรหรอก
เพราะว่าลูกๆใส่แมสแล้วก็เดินห่างกันหมด
เออโอเค
จ้ะ ก็จะเป็นห้องใหญ่ กินข้าวกินปลาอยู่น้ำกัน
นี่
ก็สิได้หลายคนค่ะ
เอาเวลาเวลาฉันนั่งกินข้าวฉันจะนั่งตรงนี้
พี่น้องมากก็จะ เป็นโต๊ะใหญ่
<coughs> นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
จ้ะ พ่อใหญ่หมองพ่อใหญ่นั่งก็สิเป็นหมองนี่
นี่แหละจะนั่งอย่างนี้แหละที่
อันนี้ประจำตำแหน่งพ่อใหญ่นั่งกินข้าว
ตำแหน่ง ตำแหน่งได้ห่าง
แม่ แม่ก็สินั่งนี่ อันนี้ก็จะเป็นห้องคุณยายค่ะ คุณยายมาเดือนละเทือสองเทือคุณยายก็จะมานอนอยู่นี่ ก็จะมีห้องน้ำในตัว บ้านหลังนี้ก็มีทั้งหมดหกห้องนอนแปดห้องน้ำมีห้องน้ำในตัวเบิดค่ะ เป็นบ้านหลังใหญ่พี่น้องมากอะสิมีหมุงอยู่หมุงเศร้าเบิด อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำร่วม อันนี้อันนี้สิเป็นมุมของพ่อพ่อสินั่งมุมนั่น
ผู้ใดมานั่งก้อนมาได้เด้โดนให้เลยนี่
บ่มีผู้ใดกล้านั่งมุมนี่จ้าเถื่อเป็นมุมที่เล่านั่งประจำ
นี่ เห็นบ่นี่
นี่ละท่านั่งของเพื่อนกินข้าวแล้ว ไปไปต่อ
นี่ไป
ไปต่อไปต่อ
อ่ะมาเบิ่งดิตู้โชว์หยังน่ะ
เอา อัน อันนี้ภาพอันแห่งความภาคภูมิใจที่บริษัทเฮาได้รางวัลบริษัทสีขาวที่แม่ไปรับกับทุนกระหม่อมอุบลรัตน์นะคะ อันนี้คุณพ่อก็ได้นักบริหารดีเด่นก็ไปรับกับในหลวงเมื่อสี่ปีที่แล้ว
เออหลายปีแล้วหลายปีแล้ว
เออ จาก บ้านนอกขอกหน้าเฮาลูกเศร้าไห้เศร้าหน้าก็สามารถขึ้นมาอยู่แนวหน้าก็จะมี
อืม เออ
ความภาคภูมิใจที่เฮามีรางวัลตรงนี้เนาะลูกเนาะ
เออ
สมัยแม่เป็นสาวน้อยแม่ก็ได้ไปใส่บาตร
นี่นี่ตอนเป็นสาวน้อย
เอาบ่ต้องเอาออกมาดอก
เปิดไฟหลายหลอดเด้โอ้ยนี่
ยาวออกมาคือ
สาวน้อย นักล่ารางวัลดินี่ นักล่ารางวัลดิ
บ่ต้องเอาออกลำมาหรอกเอา
พุ่น งานวัดงานวัด
เอาไปเบิ้งไปเบิ้งรูปพ่อใหญ่ ไปเบิ้งรูปพ่อใหญ่พุ่นน่ะ
<laughs> เอ้ยมาเบิ่งดินี่
รูปพ่อใหญ่แต่เป็น
มาเบิ่งรถรูปพ่อใหญ่ ส่งยุ่มเอามันเป็นอีหลีบ่ส่งยุ่มเอา
เอาหั่นน่ะเอา
ท่านบ่เสียนี่
เอายกขึ้นมา
มันบ่มีเข็มขัดเข็มขัดน้ำมูดอก นี่ รูปพ่อใหญ่สัมฤทธิ์นี่เห็นบ่นี่ เอายางฮัดเอาในกางเกงเนี่ย
เนี่ย
อันนี้รูปยายยายนุ่นดิยายนุ่น
จ้ะ
ยายก็คือแม่แม่ของแม่
จ้ะแม่
อันนี้เสียกุมภา
อันนี้ตาของแม่เพ่นอันนี้เพิ่นก็เสียแล้วอันนี้คุณยายเพิ่นเสียนี่เก้าสิบสี่คุณยายนี่เก้าสิบเอ็ดห่างกันสามมือเด้ตาไปสามมือยายก็มาไปอันนี้คุณปูของแม่อันนี้
โอ้ยโทษโทษโอ้ยแม่
ย่าครับ
เออไม่ได้ขออนุญาตเล่าดินี่
เออ
อันนี้แม่ผมนะเนี่ย
เออ
เออเป็นยังคือบ่บอกแม่แด้หันสิออกอากาศนะ
เออ เออ
ชื่อแม่พับชื่อจริงๆนางหนูพับ
จ้ะ
อันนี้นายสุรินทร์นี่
จ้ะ
นี่พ่อใหญ่ลิ้นสมัยเป็นบ่าวนี่รอป่ะนี่
โอเค เอา
เออภาพเล่า
เอาอันนี้อันนี้ประธานโจตอนตอนเด็กๆเนี่ยก็ช่างดนนี่นั่นนั่นนั่นประธานโจตอนเด็ก
เออ คนไหนช่างโดนชี้ดิ
ประธานโจนั้นช่างดนเขาจะโตมาพร้อมกันอันนี้รูปยายเตียงเนี่ย
เอ อ เออยายเตียง
จ้ะยายเตียงเนี่ยเราก็เที่ยวมาหาแม่บ่อยๆอันนี้น้องเจมส์จ้ะ
อ่ะส่องดูนี่มัน ไปห้องสังหารมาเนี่ย นี่ละ
เชิญค่ะอันนี้ห้องแม่เพน
เออ ห้องจุอ้ากัน ระหว่างพ่อกับแม่
อันนี้กับ
อืม
กับคนอยู่ปกติเนาะค่ะเนาะมันกับกะหกเป็นธรรมดาอยู่มาเจ็ดปีแล้ว
อ่ะมุมปวดมุมปวด
อันนี้ มุมโปรดพ่อก็อยู่ตรงนั้น
เอ้ ยเสร็จแล้วมุมปวด
จ้ะ อันนี้ อันนี้ดอกไม้ที่พ่อให้นะแม่ว่าเกิดมาแม่ก็บ่เคยได้จักเทื่อเนาะครั้งแรกในชีวิตที่ได้ได้เป็นช่อวาเลนไทน์ที่พ่อมอบมือนั่นเนาะแม่ก็เลยว่าเออสิเอาสตาร์ไปให้มันแห้งอยู่นี่ละเกิดมาก็บ่เคยมีเนาะอยู่น้ำกันจนเฒ่าจนแก่แล้วเนาะอันนี้ก็รูปประธานโจ อันนี้ก็เป็นของ มีคุณค่าทางจิตใจของแม่ยิ่งเนาะค่ะเนาะ ในใจแม่นั่นแม่เสียดายเงิน แม่มักไปซื้อให้ซื้อหน้าแม่ว่ามันขึ้นราคาไปเรื่อยอันนี้นั่นซื้อมาจากอ่าอิตาลีหรือว่าสวิตเซอร์แลนด์เนาะแม่ก็ลืมเลยล่ะอันนี้กับประธานโจก็ซื้อให้คือกันค่ะนี่ลุย อันนี้ก็เกือบแสนเขาก็ซื้อให้ อันนี้ของโค้ช กับมันมีคุณค่าทางจิตใจเนาะบ่ได้โอ้บ่ได้อวดเนาะแต่ว่าคันคันแม่อีหลีนะแม่บ่บ่กล้าซื้อแม่น่ะอยากซื้อให้ซื้อหน้ามันเพิ่มมูลค่าเนาะค่ะเนาะแม่ยิ่งเนาะ อันนี้ มันก็มันก็เขาก็บิว แต่ละชั้นนี่เขาก็ใส่นั่นใส่นี่อันนี้ก็เป็นของพ่ออันนี้ก็เป็นของแม่ นี่มันก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยผ้าเสื่อมันหลายคัก ของแม่ก็หลายหลายจนบ่มีหม่องไว้คุณ อันนี้ก็จะเป็นชุดยาว ห้องน้ำ ห้องใด พี่โจก็ไปติดทีวีไว้ให้เบิด แต่อ่างนี่ก็ใหญ่คักกว่าแต่น้ำเต็มแม่ก็เลยมีความรู้สึกว่ามันเปลืองเนาะเปลืองน้ำแล้วก็จะได้อาบ แล้วมีทีวีให้เบิ่งก็สินอนเบิ่งก็โอ้ยมันเสียเวลาไปฟาร์มมาเมื่อยๆ <laughs> ก็เฝ้าไปเฮ็ดกับข้าว เอาลูกไปเฮาสิได้ไปหมกขี้เหล็กกันเนาะ